ในการเทรดนะครับในภาคเช้า นะครับภาคเช้าเนี่ยเราก็จะวางแผนการเทรดนะครับทองคำแล้วก็คู่เงินนะครับที่เทียบกับตลาดอเมริกาเป็นหลักและตลาดนะครับเอเชียเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนที่จะวางแผนเทรด นะครับในช่วงเช้าเนี่ยก็จะต้องดูนะครับในฝั่งของตัวปัจจัยข่าวกันก่อนนะครับว่าในช่วงเช้าเนี่ยนะครับมีมีปัจจัยข่าวอะไรบ้างนะครับที่ส่งผลกระทบ ต่อกราฟ นะครับผมนะ ในช่วงเช้านะครับสำหรับการวางแผนเทรดนะครับแล้วก็การ follow trade นะครับตารางข่าวที่เราต้องติดตามเนี่ยหลักๆในช่วงเช้านะก็จะเป็นในฝั่งของตัวโซนเอเชียนะครับสำหรับวันนี้นะครับปัจจัยข่าวหลักๆก็จะมีสกุลเงินปอนด์นะครับแล้วก็ดอลลาร์ดอลลาร์เนี่ยจะมีตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับที่จะส่งผลกระทบต่อกราฟนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางแผนเทรดเนี่ยหลักๆก็ให้เพื่อนๆนะครับโฟกัสนะครับ ระมัดระวังช่วงเวลาที่มีปัจจัยข่าวด้วยนะครับช่วงสองทุ่มจนถึงสามทุ่มวันนี้นะครับข่าวดอลลาร์ส่งผลกระทบต่อทองคำ นะครับก็ วางแผนการเทรดกันให้ดีนะครับ สำหรับตัวสถานะค่าเงินในช่วงเช้านะครับเช้าวันนี้นะครับสกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดในตารางก็จะเป็นสกุลเงินปอนด์ออสเตรเลียดอลลาร์นะครับแล้วก็นิวซีแลนด์ดอลลาร์ นะครับส่วนอ่อนค่าเนี่ยจะมี ยู เอส ดอลลาร์นะครับแล้วก็ Japan เล็กน้อยนะครับ ปัจจัยกราฟเทคนิคนะครับตอนนี้นะครับสำหรับมุมมองกราฟเทคนิคนะครับตัวดัชนีดอลลาร์ index นี่นะครับต้องบอกเลยว่าดอลลาร์นะครับมาในลักษณะของการฟอร์มตัวนะครับฟอร์มตัวในลักษณะของตัว bearish flag pattern นะครับตอนนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเขาตอนนี้นะครับมีลักษณะของการปิดแท่งนะครับราคานะครับที่ต่ำลงมานะครับเพราะนั้นตอนนี้สำหรับตัวดอลลาร์เองนะครับ breakout ลงมานะครับแล้วก็มี bearish flag pattern ด้วยนะครับเพราะนั้นกรอบแนว support zone นะครับหรือว่าแนวรับต่อไปเนี่ยอยู่ที่บริเวณหนึ่งร้อยสิบจุดนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นกรอบสำหรับตัวดัชนีดอลลาร์ index นะครับแล้วก็ที่สำคัญมี high ต่ำลงมาด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็จะต้องเป็นปัจจัยที่เพื่อนๆต้องติดตามกันนะครับแนวโน้มหลักของดอลลาร์นะครับตอนนี้ยังคงเป็น up trend อยู่ยังไม่ได้มีสัญญาณการ break out ในกรอบ time frame ใหญ่ๆชัดเจนสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ทิศทางน่าจะชัดเจนนะครับช่วงตลาดอเมริกานะครับให้เพื่อนๆวางแผนการเทรดการอีกทีนึงในช่วงนั้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของการ break out แนวเฉียงเกิดขึ้นนะครับสำหรับตัวดอลลาร์เพราะฉะนั้นแนวโน้มตอนนี้จึงมีแนวโน้มนะครับเป็นบวกต่อกราฟราคาทองคำนั่นเองนะครับ มาดูกันที่กราฟราคาทองคำกันนะครับสำหรับตัวกราฟทองคำในตอนนี้นะครับผมกราฟทองคำอันนี้เป็นกรอบสี่ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ชั่วโมงลักษณะของตัวกราฟกันก่อนนะครับตัวกราฟทองคำตอนนี้นะครับมีเรื่องของการ break out นะครับแนว trend line แนวเฉียงนะครับ break out แนว trend line แนวเฉียงนะครับแล้วก็มีรูปแบบการกลับตัวนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อวานก็คือมีตัว Morning Star เอ่อ Morning Star Doji นะครับแล้วก็มีตัว Bullish Engulfing นะครับตัวกราฟราคาเนี่ยมีเรื่องของการ break out แนวเฉียงบวกกับนะครับ throwback ลงมาทดสอบบริเวณแนว breakout นะครับซึ่งแนวในการปรับฐานอย่างที่ผมได้บอกไปก็คือโซน สี่สี่สี่ห้า เมื่อวานนี้นะครับก็ลงมา test นะครับก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมาถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม นะครับ ทีนี้คำถามคือแล้ววันนี้เนี่ยวางแผนในการเทรดอย่างไรดีนะครับ เบื้องต้นก็จะเน้นไปในการย่อ buy เป็นหลักนะครับ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ได้มีออเดอร์เนี่ยนะฮะ ก็อาจจะวางแผนในการเข้าซื้อนะครับ บริเวณแนว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก สี่สิบห้า นะครับ ถ้าหากว่าย่อลงมานะ อ่า ถ้าหากว่าย่อลงมานะครับ แล้วก็ในกรณีที่ถ้าเข้าสู่ช่วงบ่ายแล้วกราฟไม่ย่อ นะครับ นะครับ ถ้าเข้าสู่ช่วงบ่ายกราฟไม่ย่อนะครับ ช่วงบ่ายเนี่ยตลาดยุโรปตลาดลอนดอน นะครับ ถ้าหากว่าไม่ย่อนะครับผมแผนในการเทรดของเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ไม่ย่อเนี่ยอาจจะรอย่อเข้าซื้อบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จะเป็นแนวในการ follow buy แนวแรกนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะฮะ ก็สามารถวางแผนเข้าเทรดนะครับ แล้วก็ทำกำไรตามกรอบได้ ซึ่งเพื่อนๆสามารถ stop loss นะครับ ต่ำกว่า low นะครับ ตามกรอบของเขาได้เลยนะครับ ทองคำนะ ตอนนี้สำหรับกราฟ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ breakout แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟ day นะครับ กราฟ day เนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือมีตัว bullish engulfing นะครับ ค่อนข้างชัดเจน ซึ่งกรอบในการเทรดตอนนี้ถ้าดูกราฟ day นะ กรอบในการเทรดนะครับ target อยู่ที่โซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ กรอบแนวในการ buy นะครับ ถ้าเป็นกรอบ low เลยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ กรอบ take กำไรรอบ buy เนี่ยนะครับ รอบนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ นะ ถ้ายืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้กรอบต่อไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบในการเทรดนะครับ กรอบใหญ่ๆ time frame day นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับตัวกราฟทองนะครับ ให้ดูตอนนี้ก่อน อ่า กราฟทองคำนะครับ มีราคาเปิด นะครับ แล้วก็ราคาสูงแล้ว ยังไม่มีราคา low ในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็วางแผนการเทรดรอก่อนนะ ใครยังไม่มีไม้ให้รอย่อนะครับ ซึ่งแนวย่อเนี่ย หนึ่งหกห้าศูนย์ ถึง หนึ่งหกสี่ห้า นะครับ จะเป็นแนวในการ follow buy หรือว่าเริ่มวางแผนในการเข้าซื้อนะครับ ทองคำหลักๆนะครับ ให้รอย่อ buy เป็นหลักนะ เพราะว่ากราฟราคาเนี่ยนะครับ break out ขึ้นมาและมีเรื่องของการฟอร์มตัวนะครับ bullish engulfing แล้วก็ตัว morning star doji นะครับ ก็ค่อนข้าง ก็ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการปรับตัวขึ้นนะครับ ส่วนแล้วถ้ามันปรับตัวลงมาหรือ break low ตรงไหนมันถึงจะเปลี่ยนจากขึ้นไปลงนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าตัวกราฟราคาไม่สามารถยืนเหนือนะครับบริเวณแนว supply zone นะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไปได้ นะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ถ้ายังไม่ยืนนะ อ่า ถ้าทำยังไงมันก็ไม่ยืนสักทีเนี่ยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ตรงนี้จะเป็นกรอบในการ scalping trade หรือว่า เอ่อ เป็นกรอบในการ short ลงมานะครับ ในกรณีที่ถ้าไม่ยืนนะครับ บ่ายโมงก็แล้วเย็นก็แล้วนะครับ ถ้าทองยังไม่ยืน หนึ่งหกห้าห้า ตรงนี้จะเป็นแนวในการ วาง scalping short หรือว่า short trade ระยะสั้นนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทำกำไรที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า นะครับนะสังเกตดูกราฟตอนนี้ยังคง sideway แล้วก็ตัว volume เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีเข้ามาชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ ดูกราฟนะในกรอบย่อยๆตรงนี้นะครับ กรอบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ยังคง sideway อยู่ในกรอบ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครอยากจะเทรดนะครับ ถ้าไม่ได้ไม้ buy มารอดูกราฟก่อนนะครับผม ถ้าไม่ได้ไม้ buy มาให้รอดูกราฟก่อนนะครับ เพราะตัวกราฟตอนนี้ยังคง sideway ในกรอบอ่านะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ถ้าไม่ยืนนะครับ ดูจังหวะ scalping เอส แอล หนึ่งหกห้าเก้า นะครับ take กำไรที่ หนึ่งหกสี่ห้า นี่จะเป็นกรอบแนว scalping ระยะสั้นนะครับ เบื้องต้นยังมีชุด price action sell ในกรอบ time frame ย่อยครอบไว้อยู่ แต่แนวโน้มตอนนี้กรอบใหญ่ สี่ ชั่วโมงเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับ sell sell ได้แต่อาจจะเป็นไม้ sell ที่ลด lot size ลงมานะครับ ไม้ sell เนี่ย sell หนึ่งหกห้าห้า อาจจะต้องลด lot size ลงมานะครับ เพราะว่าถ้า break out หนึ่งหกห้าเก้า หรือ หนึ่งหกหกศูนย์ ขึ้นไปได้เนี่ยอาจจะดีดตัวขึ้นค่อนข้างรุนแรง เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวัง sell ระยะสั้นนะครับ ลด lot size sell ลงด้วยนะครับ แล้วก็รอ buy เป็นหลักนะครับ นี่ก็จะเป็นมุมมองในการเทรดทองคำในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะวางแผนเทรดทองนะครับ แต่ถ้าใครติดไม้ sell อยู่ลึกๆล่ะทำไงได้บ้าง ตอนนี้นะครับแนวโน้มในกรอบ time frame day นะครับนะยังคงเป็นแนวโน้มหลักก็คือขาลงอยู่นะนะครับยังไม่ได้มีรูปแบบ pattern ชัดเจนในเรื่องของการ break out หรือว่าเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ลุ้นว่ามันจะยืน หนึ่งหกห้าห้า ได้อีกครั้งไหม ถ้ายืนก็นะครับอาจจะต้อง cut loss follow buy เพื่อ cover นะครับนะ สำหรับกราฟทองคำนะครับ ส่วนกราฟน้ำมันตอนนี้นะครับน้ำมัน เอ็กซ์ ที ไอ ยู เอส ดี นะครับ เบื้องต้น กรอบน้ำมันใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับให้ดูกรอบน้ำมันก่อนนะครับ มีเรื่องของการปรับฐานยก low ขึ้น แต่ยังไม่มี higher high นะครับ มีการอะไรครับยก low นะครับนะมี lower high นะครับนะฮะไม่ใช่สิมี <laughs> นะครับมี higher low higher high นะครับ higher low ยกขึ้นนะครับตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นแผนในการเทรดตอนนี้นะสำหรับตัวกราฟราคาน้ำมันนะครับอาจจะรอย่อ buy เป็นหลักนะครับที่โซน แปดสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับนะฮะ แปดสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับรอย่อ buy ถ้ากำไรที่บริเวณ higher high นะครับ เก้าสิบหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับกราฟราคามีเรื่องของการปรับฐานยก low ขึ้นก็จะเน้นไปในการ follow buy เป็นหลักนะครับส่วน บี ที ซี ครับ Bitcoin Cryptocurrency ตอนนี้นะครับราคาบีบเข้ามานะแต่ว่ายังไม่ได้มีการ break out นะครับชัดเจนนะครับยังไม่ได้มีนะครับแต่ว่าราคาบีบเข้ามาเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเลยก็คือรอ break out นะครับหรือว่ารอความชัดเจนก่อนนั่นเองนะครับรอ break out เรื่องทิศทางนะครับให้ชัดเจนก่อนแล้วจึงจะวางแผนการเทรดนะครับสำหรับ Bitcoin ถ้ายืน สองหมื่น ได้ค่อยวางแผน follow buy นะครับอ่าถ้ายืน สองหมื่น ได้ค่อยวางแผน follow buy ขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำกำไรตามกรอบหรือถ้า break out หลุด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ลงมานะครับก็อาจจะวางแผน follow sell นะครับสกุลเงินในช่วงเช้านะครับ เอ ยู ดี เอ็น แซด ดี นะครับนะสกุลเงินช่วงเช้าตอนนี้นะครับมีเรื่องของการปรับฐานยก low ขึ้น แผนในการเทรดสำหรับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับก็ในช่วงเช้าเนี่ยอาจจะวางแผน buy ขึ้นมานะครับวางแผน buy ขึ้นมา เอ ยู นะครับสำหรับเพื่อนๆที่วางแผนการเทรดอาจจะวางแผน buy ขึ้นมา แล้วก็มา take กำไรที่ target หลัก target แรกก่อน ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ target แรกนะครับผม อ่า ศูนย์จุดหกสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ target แรกตรงนี้เลยทำไมถึงเข้า buy เพราะว่ากราฟราคาเนี่ยมี price action นะครับเกิดขึ้นก็คือมีตัว bullish engulfing นะครับแล้วก็มี pin bar เกิดขึ้นด้านล่างเห็นไหมครับตรงนี้นะครับผม อ่ามี pin bar ตรงนี้นะครับกราฟราคาลงมา test แนว demand นะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีรูปแบบของการปรับฐานยก low ขึ้นค่อนข้างชัดเจนเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะ scalping trade สกุลเงินเอเชียเนี่ยนะครับก็สามารถเข้า buy stop loss ต่ำกว่า low pin bar นะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับตรงนี้แล้วก็ take กำไร target แรก ศูนย์จุดหกสี่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับในการ วางแผนทำกำไร นะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับวางแผนการเทรดกันให้ดีที่สำคัญอย่า over trade นะครับคู่เงินในช่วงเช้าก็จะมี เอ ยู นะครับแล้วก็ เอ็น ยู เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี เนี่ยวางแผน follow buy เหมือนกันนะครับ follow buy นะครับนะอาจจะรอย่อ buy ศูนย์จุดหกห้าหก ก็ได้นะครับหรือว่า buy เลยก็ได้นะแล้วก็ take กำไรนะครับ target แรกอยู่ที่บริเวณ ศูนย์จุด ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ target ต่อไปนะครับ ศูนย์จุดห้าเก้าเก้า นะครับตรงนี้นะครับกราฟราคามีการปรับฐานยก low ขึ้นนะฮะค่อนข้างชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ ตามกันนะครับตอนนี้แผนในการเทรดก็จะเน้นไปในการ follow buy เป็นหลักเพราะกราฟราคามีเรื่องของการ break out แนวเฉียงด้วยสำหรับ A สำหรับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับเพราะนั้นเน้นไปในการ follow buy เป็นหลักนะครับสกุลเงินเหล่านี้นะครับผม ยู เอส ดี Japan กันบ้างนะครับสกุลเงินที่เราจะใช้ใน การเทรดในช่วงเช้า ยู เอส ดี Japan เนี่ยต้องบอกเลยว่าสาเหตุที่ปรับตัวลงมามาจากการแทรกแซงของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับแทรกแซงตลาดค่าเงินนะครับเพราะว่าสกุลเงินตอนนี้เนี่ยนะครับ Japan อ่อนค่าค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นมีการแทรกแซงเข้ามานะครับทำให้ Japan แข็งค่าขึ้นระยะสั้นกดดันในฝั่งของตัว ยู เอส ดี Japan นะครับแต่ว่าถามว่าแนวโน้มหลักนะครับเปลี่ยนแนวโน้มหรือยังต้องบอกเลยว่ายังนะครับนะแนวโน้มหลัก ยู เอส ดี Japan ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแนวโน้มแต่อย่างใดนะครับสังเกตดูกราฟยังคงปรับฐานแล้วก็สวิงในกรอบ Channel Up อยู่ค่อนข้างชัดเจนนะครับยังไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแนวโน้มสำหรับสกุลเงินนี้ยังไม่แนะนำให้เข้าเทรดนะครับสกุลเงินที่เทียบ Japan ทุกสกุลเงินเลยนะครับทุกคู่เงินเลยยังไม่แนะนำให้เข้าเทรดนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยความชัดเจนยังไม่ได้มีเข้ามาขนาดนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีการแทรกแซงจากรัฐบาลญี่ปุ่นก็ตามนะครับนั้นรอความชัดเจนก่อนนะครับ Japan ยังคงอ่อนค่านะครับมากที่สุดในรอบหลายสิบปีอยู่ในตอนนี้นะครับนั้นรอความชัดเจนก่อนสำหรับช่วงเช้าถ้าหากจะเทรดนะครับก็ควรเทรดสกุลเงิน เอ ยู ดี ยู เอส ดี หรือ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี เป็นหลักนะครับส่วนทองคำเนี่ยรอย่อ buy ตามกรอบนะครับแนวในการเข้าซื้อแนวแรก หนึ่งพั หกร้อยห้าสิบ แนวที่สอง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า นะครับ นั้นวางแผนการเทรดกันให้ดี แนวโน้มหลักนะครับทำกำไรระยะสั้นระยะกลาง เน้นไปที่การ follow buy นะครับผมนะฮะส่วนระยะยาวตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มแต่ระยะสั้นระยะกลางเปลี่ยนแล้วนะครับรอย่อ buy เป็นหลักนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีไม้ ถ้าใครมีไม้แล้วอย่าลืมเลื่อน เอส แอล กันกำไรไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้อัปเดตมุมมองการเทรดช่วงเช้ากับผมโค้ชเจแล้วก็คุณเจนะครับแฟนผมนะครับต้องลาไปก่อนเจอกันนะครับรอบบ่ายนะครับสวัสดีครับ